สวัสดีค่ะ พบกับรายการรอบรั้วเทศบาลและดิฉันอัยยาสฤดิสุขค่ะ รายการรอบรั้วเทศบาลของเราจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆ ภายในเขตเทศบาลเมืองกะทู้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่พิธีเปิดโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดภูเก็ต นายอรรถพงษ์จันทรัตนวงศ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนางวนิดาสุรบัน ผู้อำนวยการการศึกษาพิเศษประจำจังหวัดภูเก็ต เป็นผู้กล่าวรายงานในพิธีพร้อมด้วยพ่อแม่ผู้ปกครอง คณะครูและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการอนุมัติแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยให้สำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษดำเนินโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับเด็กพิการรุนแรงตามบ้านพร้อมทั้งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชุมชนและเครือข่ายพ่อแม่ผู้ปกครอง นายอรรถพงษ์จันทรัตนวงศ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้กล่าวว่า การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับเด็กพิการรุนแรงตามบ้าน ในรูปแบบที่เหมาะสมกับความต้องการ รวมถึงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชุมชน เป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับเด็กพิการรุนแรง โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านจะนำความรู้ที่ได้รับ และแนวคิดจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการดูแลเด็กพิการจากครูและผู้ปกครอง ไปร่วมกันพัฒนาศักยภาพบุตรหลานพิการ ให้บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป การประกวดโครงการ To be Number One ระดับประเทศรอบพื้นที่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา ณ ห้องพิทักษ์แกนบอลรูม โรงแรมเมโทรโพล ภูเก็ต นางสมทรงประสานสม รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดโครงการ To be Number One ระดับประเทศรอบพื้นที่ โดยมีนายสุธีทองแย้ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับ และกล่าวสรุปผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดภูเก็ต นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายแพทย์ขจรศักดิ์แก้วจรัส นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง และผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนสมาชิกและแกนนำเยาวชน To be Number One จากโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมกิจกรรม นายสุธีทองแย้ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า จังหวัดภูเก็ตได้มีการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดมาตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีแล้ว โดยได้รับงบประมาณจากจังหวัด และมีการดำเนินงานโดยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ประกอบด้วยสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดภูเก็ต สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดภูเก็ต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต และผู้แทนจากผู้ประกอบการภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดเป็นต้น เพื่อร่วมแรงร่วมใจในการดำเนินงานในโครงการดังกล่าว ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ได้รับเลือกในโครงการ To be Number One ให้เป็นจังหวัดต้นแบบระดับเพชร และรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่สอง เนื่องด้วยโครงการ To be Number One เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทั่วประเทศ โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชน ในการปลูกจิตสำนึกแก่เด็ก เยาวชนและประชาชน ให้มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงภัยของยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติที่ทุกคนต้องร่วมกันแก้ไข เพื่อเป็นแนวทางในการลดปัญหายาเสพติดให้น้อยลงในอนาคต สำหรับข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองกะทู้จัดโครงการ อสมน้อย องครักษ์พิทักษ์สุขภาพ วันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสองบ้านกะทู้ นายชัยอนันท์ สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อสมน้อย องครักษ์พิทักษ์สุขภาพ โดยมีเหล่าคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลป่าตอง และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกะทู้ คณะครู อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ โครงการอสมน้อยองครักษ์พิทักษ์สุขภาพ เป็นการพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขของอสมน้อย โดยมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการกว่า หกสิบ คน ซึ่งกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกะทู้ได้ร่วมกับโรงเรียนเทศบาลสองบ้านกะทู้จัดกิจกรรมต่อเนื่องเป็นปีที่สอง เพื่อเพิ่มจำนวนอสมน้อยที่จะได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนในโรงเรียนและชุมชน โดยการฝึกอบรมในครั้งนี้มีนายพีรพงษ์ชีพเหล็ก ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอกะทู้ รวมทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลป่าตองและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกะทู้ มาเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ พร้อมให้ผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงในฐานการเรียนรู้สี่ฐานได้แก่ หมอน้อยปฐมพยาบาลเบื้องต้น อย.น้อยอาหารปลอดภัย สายลับป้องกันควบคุมโรค และส่งกำลังใจเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุค่ะ การประชุมโครงการบูรณะปรับปรุงศาลหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์ประชุมกลุ่มจังหวัดอันดามัน ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นางสมทรงประสานสม รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ เข้าร่วมประชุมโครงการบูรณะปรับปรุงศาลหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตเมืองใหม่ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม และอนุรักษ์มรดกอันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ สำหรับวาระการประชุมที่สำคัญคือ การดำเนินการบูรณะปรับปรุงศาลหลักเมืองจังหวัดภูเก็ตเมืองใหม่ ซึ่งมีการดำเนินงานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาปรับปรุงประกอบด้วย คณะกรรมการหาทุนและจัดกิจกรรม และคณะกรรมการออกแบบศาลหลักเมือง โดยพิจารณาจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง และผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่ ในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัด จำนวน สิบห้า ล้านบาท และมีการรับบริจาคผ่านบัญชีบูรณะศาลหลักเมืองเมืองใหม่ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีการออกแบบแปลนโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ต จัดซื้อจัดจ้างประกวดราคาด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์จำนวน สอง ครั้ง ซึ่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการขออนุมัติยกเว้นหรือไม่ปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ และขอดำเนินการโดยวิธีการพิเศษ ซึ่งมีการขอความอนุเคราะห์จากกรมศิลปากรสำนักสิบหมู่ในการออกแบบเสาหลักเมือง ได้มีการหารือร่วมกับพระราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณพราหมณ์สำนักพระราชวัง เพื่อดำเนินการสำรวจเสาหลักเมือง ตรวจสอบสภาพไม้ที่จะใช้ทำเสาหลักเมือง ณ อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน จังหวัดราชบุรี จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการลงพื้นที่สำรวจไม้ที่จะใช้ทำเสาหลักเมืองณจังหวัดอุทัยธานี โดยทางสถาปนิกได้ทำการออกแบบเรียบร้อยแล้ว และอยู่ในระหว่างให้วิศวกรคำนวณโครงสร้างและงบประมาณราคากลาง ซึ่งล่าสุดทางกรมศิลปากรได้ทำการออกแบบศาลหลักเมืองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เทศบาลเมืองกะทู้ลงพื้นที่พัฒนาชุมชนโรงเรียนบ้านบางทอง วันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกา ณ โรงเรียนบ้านบางทอง พนักงานเทศบาลเมืองกะทู้ร่วมกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านบางทอง ร่วมกันพัฒนาชุมชนโดยการลงพื้นที่ทำความสะอาดบริเวณภายในโรงเรียนบ้านบางทอง เพื่อปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด และมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม โดยในกิจกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากทางคณะครูและน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านบางทอง รวมถึงพนักงานเทศบาลเมืองกะทู้ ช่วยการทำความสะอาดโดยการเก็บขยะและปรับปรุงพื้นที่ทำกิจกรรมของเด็กนักเรียน ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการ ระหว่างหน่วยงานของรัฐทั้งภายในและภายนอกองค์กร กับประชาชนในพื้นที่ สร้างความใกล้ชิดและความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน ให้เป็นไปตามโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งและสนับสนุนกิจกรรมให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ได้อีกด้วยค่ะ เทศบาลเมืองกะทู้เข้ารับมอบอุปกรณ์ช่างและเครื่องมือบำรุงรักษาตามโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้า นาฬิกา ณ ที่ทำการชุมชนกะทู้ สอง นางสมทรงประสานสม รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ พร้อมด้วยนายสุวิทย์แซ่อิ๋ว ประธานศูนย์ประสานงานชุมชน และนางสมศรีเพ็งพัตรา ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ร่วมลงนามข้อตกลงพร้อมรับมอบอุปกรณ์ช่างและเครื่องมือบำรุงรักษา ในโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือ Fix It Center ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทางสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต ซึ่งมีนายทิติวัฒน์ไพศาลกิจสงวน รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต และนายโสพลทองพุทธ หัวหน้าโครงการพิเศษวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต เป็นตัวแทนในการลงนามและมอบอุปกรณ์ นอกจากนี้ทางวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต ได้นำนักศึกษาจากแผนกต่างๆ มาออกหน่วยบริการให้กับประชาชนในพื้นที่และผู้ที่สัญจรไปมา อาทิ การบริการรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ให้แก่ประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับโครงการดังกล่าวทางคณะกรรมการอาชีวศึกษาและวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการยกระดับและให้ความรู้ด้านงานช่างในชุมชน และมอบเครื่องมืออุปกรณ์ช่างที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้บริการแก่พี่น้องประชาชน และที่สำคัญยังเป็นการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือ Fix It Center ให้แก่จังหวัดภูเก็ตในอีกทางหนึ่งด้วย
ได้ดำเนินโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนกับคณะครูอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต และนักเรียนนักศึกษานะครับ ส่วนภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในภารกิจที่หนึ่งก็เป็นภารกิจศูนย์ซ่อมสร้างก็บริการซ่อมสร้าง แล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้านการบริการเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ ภารกิจที่สองก็เป็นเรื่องของการ ต่อยอดนะครับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่างก่อสร้าง และก็ภารกิจที่สามก็คือ สุขอนามัยพื้นฐานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การตรวจวัดความดัน การตรวจเลือด แล้วก็ การต่อยอดด้านสุขอนามัยต่างๆครับ
โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะคะ ซึ่งเราได้รับ เทศบาลเมืองกะทู้นะคะได้รับประสานงานกับวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตนะคะที่จะมามอบ อุปกรณ์ ที่ ให้การบริการกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเช่น ยางรั่ว นะคะ มันก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยบรรเทาให้กับประชาชนในส่วนหนึ่งเบื้องต้นนะคะแล้วก็ สำหรับวันนี้ โครงการวันนี้เนี่ยปิดวันนี้แต่เขาได้ทำมาสี่อาทิตย์แล้วนะคะ ซึ่งก็เปิดค่ะกิจกรรมล่วงหน้าไปแล้วสี่อาทิตย์ซึ่งก็มาให้บริการอย่างที่ท่านเห็นนะคะว่ามาบริการทุกๆเสาร์อาทิตย์
เทศบาลเมืองกะทู้จัดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผ่านกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนต้านยาเสพติดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ สนามกีฬาหน้าอำเภอกะทู้ เทศบาลเมืองกะทู้ ได้จัดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้นโดยได้รับเกียรติจากนายอรรถพงษ์จันทรัตนวงศ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ เป็นประธานกล่าวเปิดและปิดในกิจกรรม การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนต้านยาเสพติดครั้งที่หนึ่ง และมีนางทัศนีแช่ทอง รักษาการปลัดเทศบาลเมืองกะทู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกะทู้ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกะทู้ หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองกะทู้ และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด ณ สนามที่ว่าการอำเภอกะทู้ โดยทางเทศบาลเมืองกะทู้ภายใต้การนำของท่านนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ นายชัยอนันท์สุทธิกุล มีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทำให้เยาวชนและประชาชนได้สนใจการออกกำลังกาย โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬาเพื่อห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ เทศบาลเมืองกะทู้จัดโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันจันทร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ลานกีฬาสวนสาธารณะอำเภอกะทู้ นายชัยอนันท์สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกะทู้ สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล กลุ่มอสม เทศบาลเมืองกะทู้ กลุ่มรถซาเล้งเก็บขยะและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ภายในกิจกรรมมีเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกะทู้เข้าร่วมการสนทนาแลกเปลี่ยนแนวคิดและข้อเสนอแนะในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลเมืองกะทู้ ซึ่งในครั้งนี้ทางเทศบาลเมืองกะทู้ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้น เพื่อฟื้นฟูและปรับทัศนียภาพบริเวณคลองบางใหญ่ โดยมีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองกะทู้และผู้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ลงพื้นที่ทำความสะอาดตลอดสองข้างทางคลองบางใหญ่ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และฟื้นฟูคลองบางใหญ่ให้สะอาดเรียบร้อยน่ามอง สำหรับโครงการการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของทางเทศบาลเมืองกะทู้ จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยหมุนเวียนไปตามชุมชนต่างๆ จนครบทุกชุมชน เพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของทางเทศบาลเมืองกะทู้ค่ะ สำหรับข่าวถัดไปค่ะ เทศบาลเมืองกะทู้จัดงานแถลงข่าว ถีบร้อยกินของแลในทูต้านยาเสพติด กะทู้ไซคลิ่งเฟส สองพันสิบห้า วันพุธที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายชัยอนันท์สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกะทู้ นายสายันชนะชัยวงศ์ นายอำเภอกะทู้ และร้อยตำรวจเอกกงกฤษทองนุ่น สารวัตรป้องกันปราบปราม สำนักงานตำรวจภูธรทุ่งทอง ร่วมแถลงข่าวงานถีบร้อยกินของแลในทูต้านยาเสพติด ณ โรงสุราเก่าสวนสาธารณะลานกีฬาอำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต นายชัยอนันท์สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้กล่าวว่า โครงการถีบร้อยกินของแลในทูต้านยาเสพติดในครั้งนี้ นอกจากจะส่งเสริมการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพแล้ว ยังได้ร่วมกันปั่นชมทิวทัศน์และความสวยงามของสถานที่ต่างๆรอบเมืองกะทู้ และยังได้ชิมอาหารพื้นเมืองของชาวภูเก็ตอีกด้วยค่ะ โดยกิจกรรมถีบร้อยกินของแลในทูต้านยาเสพติดหรือกะทู้ Cycling Fest สองพันสิบห้า จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งในวันเสาร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนั้นกำหนดให้เป็นวัน Lady Bike เนื่องจากมองว่าในปัจจุบันผู้หญิงให้ความสนใจด้านการปั่นจักรยานเพิ่มมากขึ้น ซึ่งผู้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรม สามารถสมัครได้ทาง Facebook ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กะทู้ ไซคลิ่งเฟส สองพันสิบห้า โดยดาวน์โหลดใบสมัครหรือสมัครได้ด้วยตนเอง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการสมัคร สามร้อย บาทค่ะ และผู้สมัครจะได้รับเสื้อ เหรียญที่ระลึก ประกันภัยอุบัติเหตุและคูปองอาหาร นำไปใช้ในงานมหกรรมอาหารที่ทางเทศบาลเมืองกะทู้จะจัดขึ้น ควบคู่กับงานปั่นจักรยาน โดยจะทำการปิดรับสมัครในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ
ถือว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะได้สร้างชื่อเสียงให้คนในกะทู้แล้วก็ได้มาชิมอาหารในกะทู้ว่าเป็นอย่างไร ซึ่งนโยบายที่ผมได้คุยกับผู้ประกอบการเนี่ยกะทู้จะต้องอร่อยจะต้องขายถูก เพราะว่าเทศบาลเมืองกะทู้จัดงานแต่ละครั้งเนี่ยไม่เคยเก็บค่าแผง ไม่เคยเก็บค่าใช้จ่ายใดๆพ่อแม่พี่น้องที่มาขายเนี่ยขายแต่ว่าไม่ต้องคิดกำไรเยอะนะครับ ไม่ต้องคิดราคาแพง เพราะว่าเทศบาลเนี่ยจะพยายามช่วยในเรื่องประชาสัมพันธ์ และก็ช่วยในเรื่องสถานที่โดยไม่เก็บเงินจากผู้ประกอบการร้านค้านะครับ อยากให้พวกเราเนี่ยมาช่วยกันว่าของถูกจริงไหมอร่อยจริงไหม
สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ค่ะ เทศบาลเมืองกะทู้ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมอาหารปลอดภัย วันพฤหัสบดีที่ เก้า กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน นายสมบูรณ์ อัยรักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมอาหารปลอดภัยผู้ประกอบการจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายแพทย์กฤษ สกุลแพทย์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่สาธารณสุขภูเก็ต ผู้ประกอบการร้านอาหาร ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม นายแพทย์กฤษ สกุลแพทย์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า ปัจจุบันความเจริญทางเศรษฐกิจและความเป็นชุมชนเมือง การพัฒนานำไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของประชาชนประชาชนส่วนใหญ่ทำงานนอกบ้าน วัฒนธรรมการบริโภคอาหารจึงเปลี่ยนจากการประกอบอาหารเอง ไปสู่การบริโภคอาหารที่ปรุงสำเร็จ อาหารจากร้านอาหารหรือแผงลอยจำหน่ายอาหาร ตลาดประเภทที่สองหรือตลาดนัด จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในวิถีชีวิตของประชาชนในเขตเมือง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักในการคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารมีหน้าที่กำกับการดูแลการบริการด้านอาหารของสถานประกอบการให้สะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐาน ดังนั้นเพื่อเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์และพัฒนาจังหวัดภูเก็ตให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก เชื่อมโยงกับศิลปะวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของจังหวัด บนพื้นฐานทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนนั้น เห็นควรให้มีการควบคุมการบริการอาหารของสถานประกอบอาหาร ให้มีความปลอดภัยในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว อันจะส่งผลต่อชื่อเสียงที่ดีของประเทศไทย โดยในปัจจุบันร้านอาหารและแผงลอยจำหน่ายอาหารที่ขึ้นทะเบียนในจังหวัดมีจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง มีตลาดประเภทที่หนึ่งจำนวน เก้า แห่ง และมีตลาดประเภทที่สองหรือตลาดนัดจำนวน สี่สิบสี่ แห่ง ซึ่งนับว่ามีปริมาณค่อนข้างมาก นายแพทย์กฤษกล่าวต่ออีกว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต จึงควรเน้นการดำเนินงานให้ครอบคลุมโดยคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยเป็นหลักสำคัญ และบริเวณโดยรอบสภาพแวดล้อมต้องสะอาด ถ้าเป็นตลาดต้องเป็นตลาดที่น่าเดิน คนซื้อไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องของพื้นที่เปียกหรือสกปรกส่วนเรื่องความปลอดภัย เน้นเรื่องอาหารที่ถูกหลักโภชนาการและถูกหลักอนามัย คือต้องสะอาด ไม่มีสิ่งเจือปน และไม่มีการปนเปื้อนสารเคมีในอาหารค่ะ สำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้มีทีมคณะวิทยากรจากตลาดสดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ต พร้อมกันนี้ทางเทศบาลเมืองกะทู้ยังได้เข้ารับประกาศเกียรติคุณ ในฐานะที่เป็นองค์กรปลอดภาชนะโฟมบรรจุอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือความเคลื่อนไหวที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์ภายในเขตเทศบาลเมืองกะทู้ หากท่านใดนะคะต้องการติดตามรับชมรายการสามารถรับชมได้ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ หรือหากต้องการติดตามรับชมรายการย้อนหลังสามารถรับชมได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัยยาสลิดิสุขและทีมงาน Mushroom Channel ทุกคนต้องขอลาไปก่อน พบกับรายการรอบรั้วเทศบาลใหม่ได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ